เออ
เนอะ
อืม
โอ้โหทำบาปกันแท้
ให้เขาดูเสาอะไรก็ไม่รู้
แต่พอจะมองไม่เห็นเลย
โอ้โห
อืม
ไม่ได้ดูโทษทีเด้อ ในเพจ
คือแปดสองกับเจ็ดหกนะอืมเขียนให้แล้ว
เขียนให้แล้วนะครับ
อืม
ไม่ต้องบอกบนล่างเด้อ
อืมไม่ต้องบอกบนล่าง
แต่ปู่บอกแล้วแหละแต่ต้องต้องฟังให้ได้เนาะเพราะปู่บอกรอบเดียว
อืม
นะ ฝันว่า พระก็แปดสององค์
จ้างั้นแหละ เอาเลย เดี๋ยวมันคืออัน
รีบเอา เดี๋ยวอ่าน
ตัวสามสิบตัว
แล้วก็มาร่วมทอดพระป่าด้วยกันเออใครมีโชคมีลาภงวดนี้ ก็ให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสักสิบสองล้านอย่าลืมแบ่งปูดีเด้อ มาทำบุญด้วยกันสัก อย่างน้อยๆกับล้านหนึ่งก็ยังดี
อืมไม่ต้องรับบาทนึงก็พอแล้ว
เอาบาทเดียวนะปู่
อืม
เดี๋ยวผมทำก่อนบาทก่อน
อืม
บาท
นู่น ดูบาทซะก่อน
อ๋อดูบาทโอ้ยปู่บาทแล้วเลยข้างในนะ
อืม
อ่ะปู่ว่าบาทเดียวเด้อแต่ดูบาทข้างในนี่ก็ หนาวเหมือนกันนะ บาทเดียวครับ
บาทเอาก่อนเขาเลยกับคิดกัน พอถึงบาทอุ้ย
ว่าจะใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ยปู่
อืม จ้าให้ร่ำร่ำรวยรวยนะจ๊ะ อืม มองไม่ชัดจะฟังเอาหวะกูพูดอะไรก็พูดแต่แคบมองแคบมองก็ฟังเวลาพูดแบบก็ให้อยู่ก็บอกอยู่ อืม
เตรียมปากกาไว้จดเลยปู่ก็พูดตัวเลขอยู่นะ
เห็นไหมจุดไฟสอง สองอัน อืม
ข้างในเสร็จแล้วเราปู่ข้างใน
ยัง
อ๋อข้างในยังอยู่บ่
อืมยังไม่ได้ใส่ ชุดตั้ง
อ๋อข้างในยังข้างนอกก็ยังนะครับปู่ก็ต้องเร่งให้เสร็จนะครับคุณผู้ชมตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ปู่ทำงานแล้ว คุยกับปู่นานไม่ได้ดูงานเยอะมาก
อืมเดี๋ยวงานปูจะไม่เสร็จ
งานปู่จะไม่เสร็จนะครับ
มีภาระ งานเออเออ
อืมขอให้รวยๆนะจ๊ะ อืม
สาธุสาธุ
เอาน้ำเอาน้ำปู น้ำปู อย่าปีนบันไดแล้ว
ปู่จะปีนบันไดละ อ่ะ คุณผู้ชมนะครับ ชัดหรือเปล่าสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปสรุปตัวเลข ข้างนอกตรงนี้ให้ปู่ทำงานก่อนนะครับเดี๋ยว
พาไปดูห้องน้ำหน่อยนุ่น
เออไปดูห้องน้ำแล้วไปสรุปตัวเลขด้านนู้นนะครับอ่ะ ให้ปู่ ทำงานด้านนี้ก่อนนะปู่จะปีนบันไดแล้ว
ใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพทำห้องน้ำก็ได้ทอดประปาก็ได้เด้อ ห้องน้ำใกล้จะเสร็จแล้วกำลังติดประตู
เท่าไหร่ปู่ห้องน้ำเป็นเจ้าภาพเท่าไหร่นะ
ถ้าเป็นเจ้าภาพเป็นห้องเลยก็คือห้องละห้าหมื่น
เป็นห้องน้ำที่สวยงามมาก
เออถ้าร่วมรวมกันคนละห้าร้อยคนละพันก็ได้แต่ถ้าเป็นเจ้าภาพเพราะว่า ปู่จะได้ติดชื่อให้
อ๋อที่ด้านในห้องน้ำเลยใช่ไหมปู่อ๋อ
ใช่ ข้างหน้าซุ้มเลย
ห้าหมื่น ใครมาใคร มาก็จะเห็นชื่อติดไว้เลยเนาะปู่ อ่ะเดี๋ยวปู่จะได้ทำงานต่อนะ อ่าก็สวัสดีเด้อนะครับเมลของโอนกรุ๊ปเนี่ยเดี๋ยว เราไปที่ ด้านโน้นก่อนนะฮะเดี๋ยวเอสขอพา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปเดินไปเพราะตัวเลขก็ได้แล้วกับปู่ นี่ฮะ <coughs> นะครับสวยงามมากเลยครับเห็นธงไหมครับคุณผู้ชมเห็นด้านนู้นไหมฮะ สวยงามจริงๆนะครับอ่ะเนี่ย และตรงนี้จะสวยงามจริงๆเดี๋ยวเราไป พี่ช่วย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป สวัสดีครับพี่ช่วยอ่ะมาคุยกันสนทนาหน่อยกับ เอฟ ซี
สนทนาบ้านเมือง
สนทนาเรื่องหวยสิ
โอ้เรื่อง
จะไปบ้านเมืองไม่เอาละ
บ้านเมืองไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นครับ ไหนตรงไหนเดี๋ยว ดูมุมตรงไหนที่มัน
เออมุมตรงยายตานี่แหละ
เอาย้ายกระตาเลย
ยายกับตานี่แหละ
เดี๋ยวยังไม่ไหวตาเลย อ่ะ
มุมนี้เลยเนาะ
เอามุมเนี้ยครับนะครับก็เดี๋ยวให้ดูสมุดใหญ่ๆนิดนึงนะ ครับ ลองดูครับ ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆนะปู่เขียนใบพลูให้นะครับประมาณนี้ นะก็เลขผู้ช่วยก็มาเข้ากันอีกเนาะ ในใบพลู ใบพลูที่ปูเขียนตั้งแต่เริ่มต้น ก็ยังอยู่เดี๋ยวแอดให้ดูนิดนึงนะครับอ่ะ
ตึกติดตึกตึกวัวยายโจ มาได้จัดตึกนี่จัดตึก
อ่าห้าแปดสอง กับแปดสามอ่ะนี่คุณผู้ชมห้าแปดสองกับแปดสามนี่คือปู่เขียนตั้งแต่หวยออกปุ๊บเขียนปั๊บเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางมาที่สำนักนะครับ
เขียนไปเขียนไว้ตั้งจน
ที่ชูอะไรอ๋อพอดีมีคุณแม่นะครับ
ใบเหี่ยวแห้งหมดเลยเนาะ
กนิกาเลี้ยงพิกุลนะครับและคณะ
ใบเหี่ยวแห้งหมดเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ย
นะครับ นะ
ชัดไหมนี่คือเขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้ว
ศรัทธา ศรัทธานะครับก็
เน้นๆอ่ะจดไว้จดไว้จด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 ไว้นะครับ
เทให้ผมนะ ทางน้ำมาหนึ่งร้อยแพ็คนะครับมาเพื่อที่จะมา
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ให้ที่สำนักปู่คำแสนนะครับก็
เลข ตำหนักปู่คำแสน
ให้เป็นอะไรนะเขาเขาจะมีงานที่เนี่ยก็เข้ามาร่วมงานนะครับจำนวนหนึ่งร้อยแพ็คนะครับก็เอามามอบให้ที่สำนักนะครับ
นะครับ ปู่ฝันค่อนข้างแม่นมากเนาะก็ลองดูเด้อนะครับเอาตีความฝันเอา ก็ฝันมาหลังๆก็จะเหมือนกันเนาะมีแปดสองเหมือนกันเอ่ย
ก็ นะเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาปูให้ปูรับของเลย
ห้าแปดสองนะครับนี่คือห้าแปดสองสี่แปดสอง ห้าแปดสอง
ช่วย พ่อช่วยกัน
ก็เลขก็จะไม่ไปไหน
ครับ นะครับครับ
ติดกันอยู่นะครับใกล้เคียงใกล้เคียง อ่ะมีแปดสามด้วยอ่ะ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับตัวเลขของตำหนักปู่คำแสนเราก็ได้แล้วนะครับตัวเลขนะครับชอบยังไงก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวแต่ว่า งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า
เอามาเอฟ
นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับเป็นแนวทางให้เท่านั้นเพราะว่า
ซี ช่วยยกน้ำหน่อย เอฟ ซียกน้ำหน่อย
อืมตรงไหนแม่นตรงไหนดีตรงไหนคิดว่าน่าจะมาเอสก็จะพยายามถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ เดี๋ยวใกล้วันก็จะไปตามพี่นางอีกนิดนึงนะครับพี่นางก็คนฟันแม่นนะพี่แนงก็คนฟันแม่นนะเจ้าของถ้ำ ก็แม่นเหมือนกันเดี๋ยว ท้ายๆเอสก็จะตามให้อีกนะครับแล้วก็ ครับผมครับผมเนาะก็ อ่ะเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูอีกเดียวนะครับในคลิปตัวเลขนะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับหลายๆช่องนะครับที่จะเอาของ ทิศทิศพันธ์นะครับไปไลฟ์สดก็ฝากดูและฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทีมงานเราไม่ว่าจะอยู่สายอุดร บุรีรัมย์นะครับแล้วก็อยู่หลายๆที่ด้วยกันนะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทีมงานเราด้วยนะครับ สายอุดรนะครับมีเยอะอยู่นะครับเนาะหลายๆช่อง ก็คลิปทิศพันธ์อาจจะอยู่หลายๆช่องเนาะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับทีมงานเรานะครับยังรักและคิดถึงทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจในช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ Channel แล้วก็เพจขุมทรัพย์พญานาคอย่าลืมติดตามนะครับติดตามเยอะๆกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับและกดติดตามให้กำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับเพราะเรามีทีมงานมีพี่น้องกันอยู่นะครับเยอะมากนะครับอยู่เยอะมากเลยครับ อ๋อโอเคครับสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายก็ ให้ดูอีกรอบนึงอ่ะให้ดูดูรอบนึงเดี๋ยวคนลืม อ่ะปูเขียนให้นะฮะนี่คือปูเขียนให้เมื่อกี้นี้ ปูเขียนให้เมื่อกี้นี้นะครับอ่ะให้ดูแล้วก็ อ่ะปูเขียนให้เมื่อกี้นี้เห็นไหม ปูเขียนให้เมื่อกี้นี้ อ่ะแล้วปูเขียนให้ต่องวดปูเขียนให้ต่องวดอ่ะ ปูเขียนให้ต่องวดอ่ะนี่เลยอ่ะ อ่ะปูเขียนให้ต่องวดอ่ะ อ่าที่ปู่เขียนให้ต่องวด ครับอ่าโอเคครับคุณผู้ชมอ่ะก็ได้แล้ว เลขตัวนี้แอดก็เอาใส่ถุงกระเป๋าไว้นะครับไว้ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าเลขนี้จะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวแอดจะเอาไปไว้ที่หิ้งพระแอดนะ เลขของปู่ใบพลูนะฮะ อ่าไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วไปซักเสื้อลืมไม่ไม่ลืม วันก่อนเคยลืมอยู่แต่วันนี้ไม่น่าจะลืมนะครับ เอฟ ซี ช่วยจำคลิปผมด้วยเด้อนะกลัวลืมเอาไปซัก อ่ะก็มีทีมงานเขาน้ำมาเตรียมมาแพ็คแล้วนะครับเนี่ยเราจะไปดูบรรยากาศด้าน อืม ด้านนอกนิดนึงนะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับก่อนจะ อ่าไปดูห้องน้ำส่งให้ดูห้องน้ำแล้วก็ส่งให้ดูธงที่สวยงามนะครับ ที่กำลัง ติดตั้งไว้เรียบร้อยเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูก่อนเนาะ อ่าท่านใดที่จะมางานวันที่ สิบ สอง สิบสามก็มาได้นะครับมาได้เด้อนะครับ ก็มี อ่าที่พักให้นะครับอ๋อไม่ใช่ที่พักให้สิมีรีสอร์ท เช่าเองนะครับ <laughs> มีที่พักให้ก็คือตามท้องไร่ท้องนาพักได้เลยนะครับมีเต็นท์มาด้วย <laughs> ยุคนี้เราต้องนอนนานะครับ ไม่มีโควิด ปลอดภัยนะครับ นอนตามไร่ตามนานะครับ มีเต็นท์อย่างเดียวก็นอนสบายแล้วนะครับ ปลอดภัยไร้กังวลครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะให้ เอฟ ซี ได้
อันนี้อาชีพยกน้ำครับ
ชมบรรยากาศนิดนึงนะครับ ด้าน
อาชีพยกน้ำ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เอฟ ซี กำลัง
โมทนาโมทนา สาธุสาธุ
อ่าเนี่ยกำลังยก น้ำดูเดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึง อ่าจะมีใครบ้าง
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนน้ำนะครับ อยู่เย็นเป็นสุข
อ่าเราจะไปกันฮะ เราไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อะไรก็แล้วแต่ ไม่เกินน้ำครับ น้ำนี่กินข้าวก็ต้องกินน้ำ
นะครับก็กำลังเตรียมน้ำบางคนก็เอาน้ำมาแล้วนะครับ
เลี้ยงก็ต้องกินน้ำ
สวัสดีครับ
ใสสะอาด
อู้ เนี่ยครับน้ำที่จะเตรียมรับงานนะครับ
มากมากครับ
คุณพ่อ
ใครทำบุญกับน้ำได้บุญกุศลยังมหาศาลครับ
ก็ยกจนเหนื่อย เนี่ย บริจาคมา
หอบ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
อ๋อ อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มามามา มายกน้ำเร็วยกน้ำเร็ว
เอา อ่ะก็ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีพี่นิวเมื่อกี้นี้เห็นยืนเฉยๆเวลากล้องมานี่ท่านก็รีบยกทันทีนะ
ไม่เป็นไรแล้วผมผมเห็นกล้องไม่ได้ครับ
เห็นกล้องไม่ได้รีบจับเลย นี่นะครับเขาเรียกว่าเมื่อกี้นี่ยืนเฉยๆเห็นกล้องส่องมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหสามแพ็คเลย